ครับก็สวัสดีครับนะผมสุพจน์โคมณีนะครับจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอชุมแสงนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการปลูกผักแบบยกแคร่นะแล้วก็กางมุ้งด้วยเนี่ยอันนี้ข้อดีของการทำผักแบบนี้มันสามารถที่จะควบคุมเรื่องของแมลงได้นะครับแล้วมันก็สามารถควบคุมในการผลิตได้มันจะทำให้เราสามารถที่จะปลูกผักได้ตามกำหนดที่เราต้องการ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งก็ต้องเป็นโรงเรือนเราจะเห็นว่าขณะนี้เราอยู่ภายใต้โรงเรือนโรงเรือนนี่ข้างบนนี่จะใช้พลาสติกนะฮะพลาสติกนี่จะมีแสงลอดลงมาได้สำหรับผักแต่ว่าจะป้องกันน้ำฝนกับน้ำค้างได้นะฮะส่วนบริเวณรอบข้างๆอ่ะที่เราเห็นเนี่ยก็จะใช้เป็นมุ้งมุ้งพวกนี้ก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับตั้งแต่ตาสิบแปด ยี่สิบ สามสิบสอง สี่สิบแต่ตาที่จะเหมาะกับการปลูกผักขนาดนี้ก็ของครูนี่ใช้อยู่ที่ตาสามสิบสอง สามสิบสองตาต่อตารางนิ้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็จะสามารถที่จะกันพวกเพี้ยพวกหนอนอะไรนี้ได้นะครับการทำแคร่เนี่ยข้อดีของการทำแคร่เนี่ยก็คือหนึ่งมันสามารถยกขึ้นมาสูงแล้วสามารถทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะสองก็คือลมเนี่ยจะสามารถลอดข้างล่างไปเนี่ยจะทำให้ลดการมีเชื้อราในลงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะปรุงดินขึ้นมาใส่ในกระบะบนแคร่ได้เพราะว่าการปลูกผักเนี่ยถ้าเราทำแคร่เนี่ยมันจะใช้ในปริมาณดินที่ไม่มากนักลองมาดูวิธีการทำแคร่นะครับการทำแคร่เนี่ยเดิมทีเราใช้ไม้นะครับจากไม้นี่ก็จะไม่ค่อยคงทนอาจจะอยู่ได้สามปีสี่ปีแล้วตอนหลังมาเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นเหล็กนะครับซึ่งเหล็กลักษณะเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยจะอันนี้ก็ไม่แนะนำนะมีราคาสูงมากแล้วก็ผุไวเพราะว่าต้องทนความเค็มไม่ได้มาช่วงหลังนะครับเราพัฒนามาเป็น พี วี ซี อันนี้ตัว พี วี ซี เนี่ยนะครับ ข้อดีของ พี วี ซี หนึ่งก็คือมีราคาถูกสองก็คือตัวผิวของเขาเนี่ยทนต่อความชื้นแล้วก็เค็มได้เราใช้ปูนซีเมนต์ที่เราผสมตามสูตรที่เราก่อสร้างทั่วไปเนี่ยครับกรอกลงไปเลย อันนี้ไปเพิ่มความแข็งแรงแต่ถ้าใครสามารถที่จะมีเหล็กเส้นสักเส้นหนึ่งใส่ลงไปด้วยอันนี้จะเพิ่มได้อีกนะครับนะจะเพิ่มได้อีกก็ถือว่ารับน้ำหนักได้นะแต่ว่าการทำแบบนี้คุณต้องตัดให้ความกว้างของท่อ พี วี ซี เนี่ยไม่เกินสองเมตรนะ นะฮะแล้วก็มีสลักสักนิดหนึ่งตอนเทเนี่ยเพื่ออะไรครับสลักตัวนี้จะเป็นส่วนประกอบยึดต่อกับ ตัวเสา นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการหล่อไว้ผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยซีเมนต์ในนี้ก็เริ่มแข็งตัวนะครับ เราก็จะมาดูลักษณะง่ายๆก็มากำหนดในพื้นที่ของเรา ความกว้างของของแปลงเนี่ยไม่ควรเกินสองเมตรถ้าเดินได้สองฝั่งเนี่ยเพราะว่าการเอื้อมของคนเราเนี่ยมันจะได้เอื้อมได้ไม่เกินประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาท่อ พี วี ซี นะครับ ตัดเข้ามานะฮะ ในลักษณะที่ทำกับดินเนี่ยก็ให้ตอกลงไปเลยนะครับตอกลงไปในดินแต่ว่าวันนี้เรามาทำการกันบนบนพื้นนะครับเป็นคอนกรีตเนี่ยไม่สามารถตอกได้ก็ใช้แค่วิธีการตั้งเฉยๆนะครับ แล้วใช้ปูนนี่นะครับปูนซีเมนต์เนี่ยพอกนะทำให้มันมีความแข็งแรงไม่ให้โค่นล้มง่ายหรือถ้าคุณจะเพิ่มความแข็งแรงให้เจาะลงไปนะครับแล้วเอาเหล็กเส้นอาจจะเป็นสามหุนสี่หุนใส่ลงไปเป็นแกนกลางแล้วก็ใส่ลงไปเลยอันนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะแต่อันนี้ก็มีเหล็กนะครับอันนี้เราถือว่าเรามีเหล็กอยู่ใส่ประมาณนี้ครับประมาณสี่หุนนะฮะใส่ไปเหล็กความใหญ่แล้วเสร็จแล้ว ในการทำเนี่ย ไม่ให้หล่อปูนนี้เต็มนะครับให้ทำตรงข้างล่างนี้ให้อยู่ก่อนหลังจากที่อยู่ผ่านไปหนึ่งวันเนี่ยนะครับเรารู้ว่าหลักของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับ แต่มันต้องมีสามนะฮะหนึ่งแถวเนี่ยประกอบไปด้วยเสาสามต้นเพื่อที่จะกระจายรับน้ำหนักได้นะครับ และหนักการทำเนี่ย ตอนที่เรามี คานนี่เรียกว่าคานนะครับคานรับน้ำหนักเนี่ยให้เอามาวางทับบนเสาบนเสาเนี่ย ก่อนจะวางลงไปเนี่ยให้กรอกนะฮะปูนซีเมนต์ลงไปก่อนนะครับแล้วก็วางลงไปเลย นะฮะเพราะว่าเดือยของเขาเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยก็จะเป็นการยึดจับ แต่มันต้องมีเทคนิคในการวางนะครับในการวางท่อเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวางเนี่ยให้มันปิด ให้มันปิดรูตรงนี้ได้นะครับนะฮะเราจะต้องวางแค่ครึ่งเดียว นะครับให้มีช่องว่างตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้มีท่อสี่หุนเนี่ยสามารถที่จะลงไปในช่องนี้ได้แล้วก็ใส่ไปพร้อมกันแล้วก็ใช้ปูนซีเมนต์ตกแต่งสักนิดนึงเพื่อความแข็งแรงอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว นะเสร็จเรื่องการทำคานนะครับ ดังนั้นก็ควรจะปล่อย ปล่อยให้ตัวซีเมนต์ที่เราทำเนี่ยผ่านไปสักหนึ่งวันเนี่ยเพื่อความแข็งแรงของเขาเวลาที่เรามาทำส่วนอื่นเนี่ยจะได้ไม่ทำการให้เขาเสียรูปทรงไป หลังจากที่เราได้คานมาแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นการสร้างแคร่แคร่เนี่ยเราที่เรานับว่าเป็นแคร่เนี่ยมันหมายถึงว่าเราใช้พวกไม้ไผ่เนี่ยมาทำผูกลักษณะเหมือนที่นอนนะครับอาจจะมาวางไว้นะครับให้มันผ่านเข้าไป ตามยาวเพราะฉะนั้นเวลาถ้าทำไม้เนี่ยไม้ยาวๆยิ่งจะดีนะไม้ไผ่ยาวๆนี่จะดีเพราะมันจะไปได้หลายที่นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใช้เชือกนะครับเชือกเราเชือกว่าบางคนก็เรียกปอแก้วหรือปอฟางอะไรเนี่ยนะฮะเชือกฟางแกให้มามัดให้มัดอันแรกก่อนนะครับ มัดอันแรกเนี่ยหมายความว่า มัดให้มันเป็นแนวตรงไป หลังจากที่เรามัดเป็นแนวตรงแล้วนะครับทั้งสองฝั่งได้แล้วเนี่ยก็ให้ใช้เชือกนี่แหละครับนะถักเข้าไปเราอาจจะถักกับตัวคานเลยก็ได้นะครับหรือจะมาเสริมเป็นไม้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ถ้ามาเสริมกับไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถักง่ายนะครับ จะเห็นนะฮะเวลาที่เราถักเนี่ย ไม้มันเล็กอะครับนะฮะเราก็พันลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกขึ้นไปนะครับ อาจจะพันง่ายๆแต่ว่าคนโบราณเรียกว่าเชือดคอไก่ หักคอไก่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะได้ล็อกล็อกเชือกไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะถักไปเรื่อยๆนะครับ การถักแบบนี้จะต้องถักไปให้ จบไปครั้งเดียวเลยครับ นะแล้วก็มาถักที่แถวสอง นะฮะ นะฮะ อันนี้จะเพิ่มการจัด จัดระเบียบ อ่าให้เป็นซี่ๆเนี่ยได้อย่างเช่นพอเราวางตรงนี้ปุ๊บนะฮะให้จับตรงนี้วางไว้ให้มือเนี่ยลอดได้พอดีนะครับแล้วก็วนกลับมาแล้วข้ามมาด้านนี้อีกทางหนึ่งแล้วก็ดึงเลยครับ นี่ฮะตรงเนี้ยมันจะแน่นมากนะครับแล้วก็จะถักไปเรื่อยๆถักไปจนกระทั่งเต็มให้ใช้สแลนนะฮะสแลนเนี่ยนะครับมันจะเป็นวัสดุที่ทน แล้วก็ราคาถูกนะครับแล้วก็ทำง่าย นะครับแล้วเราก็มามัดนะครับ มัดให้มันตึง ยิ่งมัดตึงเท่าไหร่เนี่ยจะทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกขึ้น เวลาที่เราใส่ดินนะครับ แล้วเราก็มาไล่เก็บอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยเราจะไล่เก็บเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะพบว่าตัวสแลนเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับน้ำหนักได้แล้ว เห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้เราเป็นไม้รับน้ำหนักได้แต่ว่าดินจะร่วงง่ายพอเราขึ้นสแลนให้ตึงเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปเช็คน้ำหนักได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็หนักอยู่แค่ประมาณหกสิบห้ากิโลนะครับ แล้วตรงที่ผมยืนเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้สบายเลยแต่ในการปลูกผักเนี่ย พื้นที่ตรงหนึ่งตารางเมตรเนี่ยมันรับน้ำหนักเนี่ยนะฮะไม่ถึงยี่สิบกิโลได้ซ้ำไป นะก็เหลือเฟือนะครับกับการที่เราจะทำงานตรงนี้ง่ายหลังจากที่ได้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้ใช้ ตัวแผ่นเชอร่าซึ่งมีราคาถูกนะครับมาทำด้านข้างดังนั้นเราจึงเห็นไหมครับว่าเดิมทีตอนที่เราวางคานเราได้วางท่อตัวสี่หุ่นนี่วางไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นตัวที่จะมารับ อีกครั้งหนึ่ง กับ ตัวแผ่นเชอร่าแผ่นเชอร่านี่เราไม่จำเป็นต้องซื้อที่มีสีก็ได้นะครับเพราะว่าจะถูกตังค์นะ ความความความ หน้ากว้างของแผ่นเนี่ยประมาณหน้าหกพอเพราะหกนิ้วเนี่ยก็เหมาะกับการปลูกแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับวัสดุที่เราใส่นะครับก็เอาไม้เชอร่าเนี่ยวางไปตรงนี้ก่อนนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งยิงสกรูติดนะครับ เพราะว่า ตัวแผ่นเชอร่าเนี่ย ราคาถูกก็จริงแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการ ไม่ทนต่อความชื้นเราก็เลยต้องใช้พลาสติกเนี่ยมาคลุมทับอีกทีหนึ่งวิธีการวางเนี่ยให้วางไปพร้อมกับ ตัวที่เราล็อกนะฮะนี่ฮะ เอาตัวนี้ลงไปแล้วก็ พับเหมือนห่อเหมือนเราห่อปกหนังสือครับแล้วก็เอามาพิงไว้กับท่อ พี วี ซี นะครับ ทำลักษณะง่ายๆ ถ้าทำอย่างนี้แล้วเห็นไหมฮะว่าตัวพลาสติกเนี่ยจะบังตัว ไม้เชอร่าไว้เวลาที่มีความชื้นเนี่ยพวกนี้จะทน นะครับแล้วด้านนอกเนี่ยเราพับลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีเราเราฉีดน้ำกระเด็นไปเนี่ยมันจะช่วยได้อีกนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องวางให้ตัวพลาสติกเนี่ยเหลื่อมเข้ามาในโรงเรือนของอ่าในในกระบะของเราเนี่ยนะครับประมาณสักเอาสักหนึ่งฝ่ามือนะครับหรือประมาณ สี่ห้า นิ้วอะไรนี้ก็ได้นะฮะเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขามาอุดช่องตามรอยแนวนี้เวลาที่เราใส่ดินลงไปเนี่ย ให้ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ พอท่านทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วให้ใช้สกรูนะครับยิงผ่านเข้าไปที่นี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีสกรูสำเร็จรูปแล้วนะครับ ยิงผ่านเข้าไปช่องนี้แล้วก็ให้ติดกับหลักพอติดกันเสร็จเนี่ยเอาวัสดุปลูกวัสดุปลูกเนี่ยเราไม่ใช้ดินเลยอย่างที่บอกอะว่าเราใช้แกลบกับมูลสัตว์นะวันนี้จะใส่ให้ดูนิดนึง เวลาใส่เนี่ยความสำคัญเนี่ยคุณต้องใส่ลายนี้มาก่อนครับ เนี่ยเนี่ยใส่ลายนี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเทตรงนี้เป็นจุดเราอาจจะสาดไปอย่างนี้ก็ได้เพื่ออะไรเพื่อกระจายน้ำหนักให้ผ้าเนี่ยมันตึงทั่วกันแล้วก็สาดเข้าไปใส่เข้าไปใส่มาถึงนี่เลยต่อไปเนี่ย พวกนี้จะกลายเป็นดินหมดแล้วสามารถนำไปขายได้ไอ้นี่เดี๋ยวนี้ขายกันตันละสองหมื่นนะถ้าคิดเป็นกิโลก็กิโลละยี่สิบบาท ดังนั้นถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วสามารถนำดินที่ใช้แล้วหลายครั้งออกมาเป็นดินดีแล้วขายเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถที่เพิ่มมูลค่ามันได้นะครับ